สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูอร่อยๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน่อไม้ต้มจืดเนาะ มีพริกแกงนะคะ ก็พริกข่าตะไคร้หอมกระเทียมโขลกรวมกันนะคะ มีหมูเนาะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยรสดีนะคะ น้ำตาลนะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ วันนี้จะปรุงแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าวันนี้จะห่อแบบห่อใบตองนะคะ จะไม่ได้ทำเป็นหมกกระทะในกระทะเลยเนาะ เสร็จแล้วก็จะนำมาผัดสักแป๊บนึงนะคะ เพื่อที่ว่าแม่ก้อยจะชิมรสดูนะคะ ก็อยากจะปรุงให้อร่อยไปเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ เนี่ยผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็วันนี้จะห่อใบตองนะคะ ทุกคนก็เป็นแบบอยากได้กลิ่นของหอมของใบตองอะเนาะ ทุกทีแม่ก้อยชอบทำเป็นหมกกระทะนะคะ แต่วันนี้จะห่อนะคะ ก็ผัดไปแบบนี้นะคะ มีชิมรสดูแล้วนะคะ ก็เพิ่มเติมเลยวันนี้คือรสดีนะคะ น้ำตาล แล้วก็น้ำปลานะคะ วันนี้ปรุงแบบไม่ใส่ปลาร้านะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าอยากทำทานแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ผัดไปอีกนิดนึงก็พอนะคะ ตามด้วยใส่ผักนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็พริกเม็ดโดดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปห่อใบตองกันเนาะ วันนี้ก็คือเก็บใบตองมาแล้วแหละทุกคน ที่จริงที่บ้านฝนตกด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้แม่ก้อยก็คือว่าเอาใบตองไปลนไฟนะคะ ทุกคน เป็นทางลัดอีกแบบนึงเนาะ นี่นะคะ ใบตองของเรานะคะ มาลนไฟแบบนี้นะคะ ก็เป็นไฟแก๊สเรานี่แหละทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปห่อกันนะคะ เพราะก็คือฝนตกมาหลายวันแล้วนะ ใบตองก็คือสดมากๆนะคะ เสร็จแล้วมาเตรียมห่อเลยค่ะ วันนี้จะมีใบยอด้วยนะคะ ใบยอไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพ่อเขาอยากกินแบบใส่ใบยอนั่นเองเนาะ แม่ก้อยก็เลยทำเป็นห่อใส่ใบตองแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ห่อแบบนี้เลยนะคะ ก็สุกในระดับหนึ่งแล้วนะคะ พอเรานำไปนึ่งเนี่ย เราก็ใช้เวลานึ่งไม่นานนะคะ ประมาณ 20 นาทีเนาะ ห่อไปแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูง่ายๆเนาะ เมนูที่ทำกินบ่อยอะทุกคน บางครั้งก็ทำแบบใส่เป็นหมกกระทะนะคะ หมกหม้อบ้างก็แล้วแต่เนาะ วันนี้นะคะก็คือใส่เป็นเนื้อหมูแบบธรรมดานะคะ ไม่ใช่เป็นหมูสามชั้นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องรสชาติจะไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าเราปรุงจนอร่อยแล้วนะคะ เราถึงนำมาห่อนั่นเองนะคะ ใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณ 20 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้เนาะ ก็ทำง่ายอร่อยด้วย เพื่อนๆจะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ หรือทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ แม่ก้อยก็นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ ทุกคน กลิ่นนี่คือหอมไปทั่วบ้านเลยนะคะ เมนูนี้อร่อยนะคะ แล้วช่วงเนี้ยเป็นหน้าฝนนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าหน่อไม้เนาะ ก็คือมีหน่อไม้ให้เราแบบกินอร่อยๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ก็ขอชิมอีกสักห่อหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ จะบอกรสชาติอร่อยมากๆค่ะ